ไอ้ก้ารอก่อนดิวะ
โอ้ยแกก็จะตามฉันออกมาอีกเนาะ
เอ้าแล้วแกจะไปไหนอะ
ก็จะไปหาอะไรกินไง
หืมของกินก็มีอยู่เมื่อกี้ทำไมไม่รู้จักกิน
บ้าจะให้ฉันกินอะไรฮะ
<laughs> ล้อเล่นน่ะแกจะกลัวฉันมากเกินไปแล้วด้วย
โอ้ก็ดูแกทำตัวดิ
ก็ใจมันสั่งให้ทำนี่หว่า
โอ้ยพอไอ้ล็อกเลิกแกล้งแบบนี้แล้วเรามาเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า
อืมแล้วแกอยากคุยเรื่องอะไรกับฉันน่ะฉันคุยกับแกได้ทุกเรื่องแหละ
เอ้ยคุยเรื่องช่อง nnext ดีกว่าไม่ได้เอามือถือมาไม่ได้ดูคลิปเลยว่ะ
หืมช่วงนี้เห็นคลิปสนุกสนุกออกเต็มเลยนะเดี๋ยวถ้ากลับไปอ่ะฉันก็จะไปไล่ดูทุกคลิปเหมือนกันว่าแต่ถ้ากลับบ้านไปแล้วแกไปนอนดูคลิป nnext บ้านฉันไหมล่ะ
เอ้ยบ้านฉันก็มีให้ดูฉันจะไปดูบ้านแกทำไมล่ะวะ
ก็นึกว่าแกอยากจะมาลองดูบ้านฉันบ้าง
อ่าไม่ดีกว่าฉันขอดูบ้านฉันดีกว่านะ
<laughs> แล้วแต่ละกัน
ว่าแต่แล้วไอ้สองคนนั้นไปไหนกันวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าไอ้แม็กก็เห็นออกมาตั้งแต่เช้าแล้วส่วนมิชาฉันก็ยังไม่เจอเลย
แล้ววันนี้เราจะได้เดินทางกันต่อไหมวะหรือว่ากลับบ้านเลยดีกว่าไหม
เฮ้ยเดินทางต่อก่อนดีวะยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ารถจะได้ซ่อมไหมนะ
อ๋อเอ้ยแต่ถ้าเกิดฉันจำไม่ผิดบ้านแกก็เป็นร้านซ่อมรถนี่หว่าแกก็ต้องซ่อมเป็นดิ
ซ่อมเป็นแต่ฉันไม่มีเครื่องมืออะไรเลยเนี่ยจะไปซ่อมได้ยังไงเล่าหรือว่า แกจะให้ฉันยืมไขควงแกหน่อยได้ไหมล่ะ
ไข่ควงอะไรฉันจะไปมีของแบบนั้นได้ไงเล่า
มีดิเมื่อคืนน่ะฉันยังนอนมองมันทั้งคืนเลยนะ
เอ้ยไอ้ล็อกแกเกินไปแล้วนะเว้ย
<laughs> แกล้งแกนี่สนุกดีว่ะ
พอเล่นแล้วไหมฮะ
นี่ทั้งสองคนตื่นเช้ากันจังเลยนะ
มิชาดีเลยมาพอดี
ฮึทำไมเหรอ
ไอ้ล็อกมันคิดถึงอ่ะ
ฮะจะคิดถึงฉันทำไมอ่ะ
อย่าไปเชื่อมันมิชาไอ้ก้ามก็พูดไปเรื่อยว่าแต่ไปไหนมาแม็ก
ฉันออกไปเดินเล่นออกไปสำรวจหมู่บ้านเนี้ย
แล้วเจออะไรบ้างวะ
เจอร้านขายรถว่ะ
ฮะร้านขายรถเหรอมีเหรอ
อืม มีดิ
คันเท่าไหร่วะไปซื้อคันที่ถูกมาก่อนไปเดี๋ยวฉันจ่ายให้เองฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว
จะซื้อมาทำอะไรวะ
เอ้าไอ้นี่แกโดนผู้หญิงบอกเลิกจนเพี้ยนไปแล้วเหรอฮะซื้อรถมาก็จะขับรถกลับบ้านไง
มันเป็นร้านขายรถบังคับ
เอ้าแล้วแกจะมาบอกเพื่อ
อ้าวก็แกถามฉันเองว่าฉันไปเจอร้านอะไร ฉันก็บอกว่าฉันไปเจอร้านขายรถมา ฉันผิดตรงไหนวะ
แกก็บอกให้มันหมดหมดดิมันเป็นรถบังคับ
โอ้ยทั้งสองคนพอก่อนเถอะคือคุณป้าเขาบอกว่าเดินไปตรงนู้นอีกสัก3 กิโลอ่ะแล้วจะเจอร้านซ่อมรถฉันก็เลยว่าจะเดินไปอ่ะแล้วไปตามช่างมาซ่อม
งั้นเดี๋ยวฉันไปด้วยนะ
อืม
เอ้ยงั้นฉันไปด้วยดิ
ถ้างั้นก็คงต้องไปด้วยกันทั้งหมดแหละ
เฮ้ย แต่ฉันว่าไม่ต้องไปกันทั้งหมดทั้งสี่คนหรอก ไปแค่สองคนก็พอ ไปเยอะมันจะวุ่นวายเอานะ แถมอีกอย่าง ถ้าจะอยู่บ้านคุณป้า โดยที่ไม่ช่วยงานคุณป้าเลยอ่ะ มันก็ยังไงอยู่ ถ้างั้นไปกับฉันคนนึง แล้วอีกสองคนอ่ะ อยู่ช่วยงานคุณป้าที่นี่นะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปกับเธอเอง
เอ้ยไม่เอาไอ้แม็กฉันขอไปนะฉันอยากไปอะเพื่อน
อะไรของแก แกก็อยู่กับเพื่อนของแกที่นี่ดิ
เอ้ยฉันนานๆได้มาเที่ยวที่แบบนี้ด้วยฉันก็อยากออกไปเปิดหูเปิดตานะ
อ้าวอะไรวะ
เอาล่ะเอาล่ะ สรุปแล้วกล้าไปกับฉันแล้วกันนะ
อ้าวแต่ฉันก็อยากไปนะ
เอาน่าแม็ก เถียงกันไปอ่ะ เสียเวลาเปล่า
โอ้เออ ยอมไม่ครั้งเดียวนะเว้ย
เออขอบใจมาก
งั้นรีบไปก็รีบกลับมากันนะ
ๆอืม งั้นไปกันเถอะก้า
เออไปกันเลยไปกันดีกว่าไปก่อนนะทุกคน
อะไรของมันวะ เหมือนดีใจที่ได้ไปกับมิชาเลย หรือว่ามันจะแอบชอบมิชาไปแล้วเนี่ย
ไม่หรอก มันไม่อยากอยู่กับฉันมากกว่า
อ้าวเป็นเพื่อนกันแท้ๆทำไมไม่อยากอยู่ด้วยกันวะ
สงสัย2-3 วันที่ผ่านมานี้ ฉันลุกกับมันเกินไปมั้ง
ลุก ลุกอะไรวะ
แกดูไม่ออกจริงเหรอ
อย่าบอกนะว่าแกเป็นเกย์จริงแล้วแอบชอบไปกล้ามันอะ
ก็คงแบบนั้นแล้วมั้ง ก็ที่ชวนมันมาเที่ยวเพราะก็อยากอยู่กับมันสองคนนี่นะ
เอ้ยแล้วเจ้าตัวมันรู้ไหมเนี่ยว่าแกคิดกับมันยังไงอะ
ฉันเองก็ไม่รู้หรอกว่ากล้ามันรู้ไหมอ่ะ
โหยไม่ได้ขึ้นมันดาดฟ้าแบบนี้นานเลยว่ะไอ้ล็อกว่าแต่ถ้าครูมาเห็นนี่เราสองคนจะไม่โดนหรอวะเนี่ย
เย็นขนาดเนี้ยครูกลับบ้านไปหมดแล้วแหละ
เออฉันก็อยากกลับบ้านไปดูคลิป NXT แล้วนะแกจะนัดฉันมาทำไมซะเย็นเลยวะเนี่ย
ฉันมีอะไรอยากจะถามแกหน่อยวะ
มีอะไรวะ
คือฉันมีเพื่อนเก่าอยู่คนหนึ่งอะแล้วเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก แต่พอดีไปบังเอิญรู้ว่ามันเป็นเกย์ แกคิดว่าฉันควรทำยังไงวะ
หืมก็แค่เป็นเกย์เองสมัยเนี้ยเขาไม่ถือกันแล้วถ้าเป็นฉันนะฉันก็คงเป็นเพื่อนกับมันต่อได้อะ
จริงเหรอ แกเป็นเพื่อนกับมันต่อได้จริงๆเหรอ
เออเออดีวะทำไมอะ
ไม่มีอะไรหรอก แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนั้นมันดันแอบชอบแกด้วยอะ
เออเอ้ยทำไมคำถามมันยากจังวะ
เออน่าถ้าเกิดเพื่อนสนิทของแกดันแอบชอบแกอะแกจะทำยังไงวะ
เออคงโอ้ยคงไม่เอาอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็ฉันชอบผู้หญิงนะเว้ย
ที่ผ่านมาฉันคง
แกจะไม่ให้โอกาสเขาเลยเหรอ
เออฮะไม่อ่ะ
ไม่มีค่ามากพอ
ฉันว่ามันจะเสียเวลานะ
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รั
หลังจากวันนั้น
ฉันคือรักแท้
ฉันก็เลยตัดสินใจ ที่จะไม่สารภาพรักกับ่มันเพราะฉันกลัวว่า
ที แพ้ ที่แพ้คนใจร้า
แม้แต่คำว่าเพื่อน
ย
ฉันก็
ที่โดนเธอหลอก
จะไม่เหลือดิ
โห
จน
แล้วเป็นเพื่อนสนิทกัน
แทบเจียนตาย
อยู่ด้วยกันขนาดเนี้ย
สุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนไกล
แก ไม่อึดอัดแย่เหรอวะ
มันก็มีสองด้านนะ
ใจ
ด้านหนึ่งก็มีความสุขอะที่อยู่ใกล้มันที่ยังได้คุยกับมันที่ยังได้ไปไหนมาไหนกับมันแต่อีกด้านหนึ่ง มันก็ รู้สึกเจ็บอะที่อยู่ใกล้กันขนาดนี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยแถมบางทียังต้องทนเห็นมันคบกับผู้หญิงอื่นด้วย
แล้วทำไมไม่ลองบอกไปเลยวะจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นไปดิ
แล้วถ้าเกิดบอกไปแล้วมันไม่คิดเหมือนกับฉันล่ะ
อย่างน้อยก็ได้บอกไง
แต่ได้บอกแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้คุยกันไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกอ่ะมันคุ้มเหรอวะ
ก็เออ
มันคุ้มเหรอไอ้แม็กแกลองคิดดูดิถ้าเกิดมันไม่ได้คิดแบบเดียวกับฉันมันคุ้มเหรอวะที่ฉันจะต้องเสียมันไปอ่ะ
ก็เออ
ฉันว่า ฉันขออยู่แบบเนี้ยฉันอ่ะมีความสุขแล้วว่ะ
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
เร็วหน่อยดิก้าเดี๋ยวร้านปิดนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมิชาเธอเอาแหลกมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ยวิ่งมา3 กิโลอย่างเหนื่อยเลย
อ๋อ คือฉันเป็นนักวิ่งมาราธอนอะจริงๆวิ่งแค่เนี้ยฉันยังไม่เหนื่อยเลยนะ
<coughs>
นั่นมัน
หึใครเหรอ เออสวัสดีค่ะ
จำได้นะว่าคิงจีบแฟนฮา
ผมไม่ชอบกินแฟนต้าครับ
คิงยังจะกวนให้อยู่บ่ฮะ
ก็ขอโทษครับพี่ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับพี่ผมขอโทษนะ
เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรกันเหรอคะ
ไก่เนี่ยมันไปจีบเมียอ้ายอะน้อง
ฮะ หนูว่าคงเข้าใจผิดกันนะคะพี่
โอ้ยไอ้หันกับตา
เออคือเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่ แต่เขาอะคงไม่ได้จีบแฟนพี่จริงๆหรอก เพราะเขาอะเป็นแฟนหนู
มิชา
คือเขาเป็นคน friendly อะค่ะพี่ ชอบคุยเล่นไปทั่ว แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแฟนหนูค่ะ
แต่ว่า มันเป็นแฟนน้องแต่ว่าเนี่ย
จริงค่ะพี่ เราสองคนอะคบกันมาตั้งนานแล้ว แล้วตอนเนี้ยก็พากันไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะพี่ ถึงเขาจะเป็นคน friendly ชอบคุยแบบเนี้ยแต่เขาไม่เคยนอกใจหนูเลยนะคะ เขาก็แค่ชอบคุยเล่นไปทั่วค่ะพี่ พี่อย่าโกรธเขาเลยนะคะ
เดี๋ยวน้องไอ้บัดเจื้อว่าน้องสองคนเป็นแฟนกันนะ
เออถ้างั้นก็ได้ค่ะพี่
มิชาทำไรอ่ะ
ก็มาจูบกันโชว์พี่เขาไง
อ่ะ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 
เห็นหรือยังพี่ว่าหนูสองคนเป็นแฟนกันจริงๆไม่งั้นหนูไม่กล้าจูบแบบนี้กับชายอื่นหรอก
ถ้าจูบขนาดเนี้ยไอ้ก็เชื่อละ
ขอบคุณนะคะพี่
เออมิชา
เกือบไปแล้วไหมล่ะต่อไปอ่ะก็อย่าไปคุยกับเมียคนอื่นอีกเข้าใจไหม
อืมเรื่องนั้นอ่ะไม่ทำแล้วแต่เมื่อกี้เธอ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าฉันไม่ทำแบบนี้แล้วจะทำยังไงเล่า
เออแต่ว่ามัน
เออน่า
แต่ก็จำเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอกลืมมันไป
ทำไมถึงเสียใจ
แล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครด้วยนะ
เพราะเราทำตั
อ่ายังไงก็ขอบใจนะ
วเรา
อืมรีบไปกันเถอะ
รักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย เตือนน้ำตายใจ